สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกครับ ตอนนี้ทางแม่แก้ว มื้อนี้มาเก็บบักม่วงครับพาท่านผู้ชมมาเก็บบักม่วงต้นใหญ่ครับต้นใหญ่นู่น สิมีบ่แต่ว่าแม่แก้วไปเก็บแล้วครับ ไปเก็บก่อนแล้ว อ้าวนี่เด้ นี่นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง นี่ครับนี่หนึ่ง หลายหน่วยเดี๋ยวไปเบิ่งแม่แก้ว เก็บได้หลายปานใด ได้ละ
ค่ะ
ได้หลายปานใดล่ะ
นี่แกมาเก็บบักม่วงค่ะบักม่วงน้อยสุกค่ะเริ่มสุกแล้วค่ะ คุณดูกระตาโอ๊ย
หลายหลาย
มันสุกหลายแล้วค่ะบ่ได้เหี่ยวแดดแล้วค่ะ
นี่ บักม่วง ยังอีกหลายบ่
อยู่บ้านเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะพ่อซักเต็มนึงเลยนี่มาเก็บ
โอ้ใช่ละ ใช่หน่วยมัน อ๋อนี่
นี่ทั้งนี้ค่ะนี่ตั้มๆนี่ เอามังน้อย นี่หน่วยมัน ค่ะ
นี่ครับโอ้โห เต็ม
นี่มันสุกไปน้ำกระลอกกระแตกินน้ำ
โอ้โหด้านนี้ครับด้านนี้ โลนยังสิได้เก็บอีกหลายมืออยู่ นี่
มันก็สุกค่ะ
นี่ครับ
มันก็เริ่มสุกค่ะ เริ่มโลน
นี่โอ้โหนู่น อีกหลายมืออยู่สิมาเก็บโน่นที่มันโลน
บักม่วง บักม่วงปุ่มบักม่วงใหญ่เฮามันบ่หลาย
มีบักม่วง
มันบ่มีหลาย
อื่นนำปีนี้บักม่วง
อันนี้บักม่วงน้อยบักม่วงกะล่อน นี่บักม่วงปุ่มเลยบักม่วงแก้วค่ะ
แก้วบักม่วงใหญ่หรือบักม่วงแก้วนี่ นี่บ่หลายครับ
ม่วงแก้วพันธุ์ดั้งเดิม
ครับอ้าว ใส่ ที่พื้น
อ๋อ
นี่ ครับ ได้ละ
เก็บมาหลายต้นแล้วค่ะ
พุ่นครับ
อันนี้เกียร์กินมันแล้วก็หอกกระแต
เอาไปเฮ็ดบักม่วงแพอีกด้านหนึ่งได้ ทุกปีก็ได้บักม่วงแพนครับ
ปีนี้บักม่วงบ่เป็นหลายค่ะเป็นง่าเดียว
อ๋อเป็นด้านนี้เนาะ ด้านนั้นบ่เป็นหน่อย ด้านนี้ก็ พอได้กินปียังคิดว่าสิบ่ได้กินครับ นี่แหละครับสิม่วงแพน สลับฝากตอนคนมา
ฝากพี่ฝากน้อง
ก็สิได้ฝากพี่น้องครับมายาม ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม พี่น้องเฮาที่มาเยี่ยมมายามก็สิฝาก ผู้ที่มาเยี่ยม มาเฮาก็สิฝาก กิน
พี่ทั้งพี่บักหลาย
ให้อิ่มไปตามๆกันครับ
พ่อซัก ไม่ว่าหิวกับตามัน
ผู้ บ่ได้กินก็มี ผู้บ่มีต้นก็มี ผู้มาเยี่ยมมายามก็ได้กินครับ ใช่ล่ะ
นี่เด็ก
นี่นี่นี่ นี่อ้าว นี่อ้าว นี่ครับ นี่ครับโอ้มันใจหลาย นี่ครับ โอ้นี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง ไปอีก ต้องหาให้ทั่ว นี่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 
เดี๋ยวกระตามาใส่
นี่ครับ ถ้าเบิ่งบ่ทั่วเบิ่งบ่ละเอียด ก็อาจสิเก็บบ่หมดครับ นี่นิดนึงครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวกระตามาใส่
เป็นอยู่หน้ารถพอดี ต้นบักตูม ทุกปีมีบักตูมสุกนำ
ตูมบ่มีหน่วย มีสามหน่วยนึงเห็นไหมคะ
บักตูมบ่เป็นครับปีนี้ ไปกินทั้งบักตูมมะตูมมะม่วง
มะตูมยายปลูกไว้
นี่ มาเก็บเอา
ค่ะ
มาเก็บทุกมื้อ
เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องก็เฮ็ดบักม่วงแพงค่ะเก็บไปให้พี่ให้น้องกินอ่ะเอาขึ้นรถเลยค่ะพ่อศักดิ์
เห็นแล้วบ่
เก็บแล้ว เหลือต้นหนึ่ง เอาไปขึ้นรถเลย
เก็บขึ้นรถเนาะ
นี่นะ
อึบ
อุ้ยต้นที่ก็มีหลายอยู่ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวบักม่วงต้นนี้บักม่วงต้นไม้เด้นี่ บักม่วงน้อยต้นไม้
มันเป็นสาวเกิดไหม
บักม่วงไม้นี่มันสิหน่วยใหญ่ลูกใหญ่ครับ
10 ปีเกษียณแล้วปลูกค่ะได้กินเลยค่ะ
ด้านนี้แหละครับ ด้านนี้ บักม่วงอยู่สวนครับ
ได้ 10 ปี
บักม่วงอยู่สวน
สวนโกโก้ โอ้โห สวนยางค่ะ
โอ้โห
โอ้ยมีแต่นกแต่เขียดกระฮอกกระแตกินมันค่ะ
โอ้พี่ครับ
โอ๊ยเกือบเหยียบมันหนึ่งพ่อสัก
นี่
อุ้ยโดนหลายต้น มันฝนตกเมื่อคืนมันล้ม
นี่ครับ
วิถีชีวิตชาวสวน มานาเฮาค่ะ
เหลืออีกแล้วมันเด้ อ๋อ ก็มีอีกอยู่ครับ คงสิได้เก็บอีก หลายมื้อ
หลายมื้ออยู่ดอกค่ะ
โอ้ นู่น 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 ครับ พี่น้องไปเบิ่งคลิป ก็มากินเด้อครับเด้อ มากินนำกัน ทางนี้มีบ่บัด
หมดแล้วค่ะพ่อศักดิ์ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ มากินบักม่วงน้อยสุกนะคะ อยู่มานาเฮานะคะ แม่แก้วพ่อศักดิ์ มาเยี่ยมแม่แก้วพ่อศักดิ์นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่แก้วนะคะ กดติดตามให้กำลังใจแม่แก้วพ่อศักดิ์ด้วยค่ะ ค่ะ มะม่วงน้อยค่ะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ